สวัสดีครับ พบกับ Zero to Graphic สอนกราฟิกจากศูนย์ถึงร้อยนะครับ อยู่กับผมพี่กบ Zero to Graphic นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Illustrator นะครับ ในการทำให้ตัวอักษรนะครับ มันดูขรุขระนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม โอเคอ่ามาเริ่มกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเค อ่าขั้นแรกก็คือเราก็ต้องสร้างตัวอักษรมาให้เรียบร้อยนะครับผม จากนั้นเราก็คลิกที่ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ไปที่เมนู Effect นะครับผม เลื่อนมาที่ Distort and Transform นะครับ แล้วก็มาที่ที่ Rush ตัวนี้นะครับผม กดเข้าไปปุ๊บ อ่า โปรแกรมก็จะเปิดหน้าต่าง Rush ตัวนี้ขึ้นมานะครับผม อ่า ทีนี้ให้เรามองมาที่ไซส์นะครับ ลองปรับดูนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะปรับให้กดตรง Absolute ตัวนี้ก่อนนะครับผม อ่า แล้วก็ค่อยปรับนะครับผม ซึ่งตัวเลขนะครับผมก็จะขึ้นอยู่กับตัวขนาดนะครับของตัวอักษรนะครับ ตัวเลขตรงนี้นะครับผม ถ้าขนาดใหญ่ตัวเลขมันก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับ เราก็ลองปรับดูนะครับผม ในที่นี้ผมต้องการให้ปรับนิดเดียวนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ แต่ก็ดูตามที่เราชอบใจได้เลยนะครับผม แล้วก็มาปรับ detail นะครับ ว่าต้องการให้ขรุขระเยอะขนาดไหน ถ้าเราเพิ่มไปมันก็จะเยอะมากขึ้นนะครับผม โอเค ก็ไม่มีตัวเลขตายตัวนะครับ แล้วแต่ว่าเราชอบใจแบบไหนนะครับผม โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็กดโอเคอ่าตอนนี้เราได้ขอบตัวอักษรที่มันดูขรุขระแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาทำส่วนของที่เป็นตัวนี้ เหมือนมันดูไม่เรียบเนียนนะครับ เป็นอ่าทะลุหรือว่าเป็นรูนะครับ รอยอ่าแตกรอยขรุขระอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค วิธีการก็คือขั้นแรกนะครับ เราจะทำการดาวน์โหลดรูปภาพมาก่อนนะครับ โดยไปที่ freepik ดอท คอม นะครับมาพิมพ์ search คำว่า texture grunge นะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจว่าพิมพ์ถูกไหมนะครับผม ประมาณนี้ไปก่อนก็ได้ แล้วก็ตรง color ตรงนี้ให้เลือกเป็นสีดำนะครับผม หรือว่าจะใช้เป็นสีขาวก็ได้นะครับผม แต่ในที่นี้ผมจะใช้เป็นสีดำนะครับ เพื่อให้ได้ภาพเฉพาะส่วนที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับผม โอเค แล้วผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้นะครับผม หรือว่าใครจะชอบเป็นแบบอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ ผมก็จะกดเข้าไปแล้วก็กดทำการดาวน์โหลดนะครับผม เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าเราก็ทำการนำภาพเข้ามานะครับ โดยไปที่เมนูไฟล์ใช้คำสั่ง place นะครับผม แล้วก็เลือกภาพที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับผมอ่ากด place แล้วก็อ่าขยายให้ได้ขนาดที่เราต้องการนะครับผมอ่าให้มันทับตัวอักษรนี้หรือว่าขยับแบบนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเลือกสองอ่าวัตถุนี้พร้อมกันนะครับผม เราก็กดชิปแล้วก็คลิกเลือกตัวอักษรกับตัวตัวที่เป็น texture ตัวนี้นะครับพร้อมกัน จากนั้นเราไปที่เมนู Windows นะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมทำการเปิด Panel ที่ชื่อว่า Transparency นะครับผมกดเข้าไปปุ๊บโปรแกรมก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับผม อ่าสังเกตจะมีปุ่ม make mask นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับผม ตอนนี้ตัวอักษรมันหายหมดนะครับผมให้เราติ๊กตรง inverse mask นะครับผมเพื่อให้เปิดขึ้นมา เพื่อให้โปรแกรมเขาทำการสลับด้านของการ mask นะครับผม เพราะโดยปกติฝั่งที่เป็นสีดำจะไม่แสดงนะครับ ในที่นี้ให้เราติ๊กตรง inverse mask เพื่อให้โปรแกรมเขาสลับการ mask นะครับผม แล้วก็ถ้าเราจะขยับตัว ที่เป็น texture นะครับ เราคลิกตรงนี้นะครับ คลิกช่องนี้ก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็ค่อยเลื่อนไปนะครับผม พอเลื่อนได้ตำแหน่งที่เราต้องการ แล้วก็ค่อยกลับมาคลิกที่ตรงนี้นะครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่กลับมาคลิกที่ตรงนี้นะครับผม เราจะทำงานต่อไม่ได้นะครับผม โอเค เสร็จแล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับผม อ่า เราก็จะได้ตัวอักษรที่มันมีรอยขรุขระแบบนี้นะครับผม โอเค อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการทำให้ตัวอักษรนะครับ มีรอยขรุขระนะครับผม โอเค อ่า ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจเรียนกราฟิกกับผมนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของผมได้เลยนะครับ ก็คือ zero two graphic dot com นะครับผม ก็มีทั้งคอร์สที่เรียนตัวต่อตัวนะครับ สอนที่สยามสแควร์ซอยสอง ใกล้ๆกับ บี ที เอส สยามนะครับ หรือว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์ก็มีเช่นกันนะครับ ผมเป็นแบบวิดีโอคลิปนะครับ ผมก็สามารถเรียนได้ไม่จำกัดครั้งนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูตัวอย่างนะครับ ที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใน description นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผม โอเค หรือว่าถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ